มาแล้วค่ะ ลาบูบู ป๊าด ลาบูบูแหม อุ้ย คือหลายตัวแท้ เบย มาในเซตลาบูบูพุ้นแล้ว
ของใครน่ะ
อ๋อ โดนแล้วเจ๊ อ๋อ โดนแล้วเจ๊ เอาพักใส่ เอาพักใส่ โอ้ มันออกได้แค่มือ มื้อนี้มาในเซตลาบูบูค่ะ อันนี้เอิ้นลาหยัง น้องเป็ดหน้าบึ้ง
เรียบร้อยจ้า ตอนนี้เซ็นได้ถ่ายรูปได้ เข้ามาก่อนหมู่จ้าแม่เฮา
<laughs> ตอนนี้เต็มที่เลยแม่
พี่เองจี้ 100 นะ แม่ฝากให้นะ เป็นพยานนะแม่บี
เอาใส่กระเป๋าเราแล้วก็เป็นของเราจ้า <laughs> พี่เองจี้ไม่ได้ยินเด้อ เอ๊ะ คุ้นๆ อยู่ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวบอก เอ๊ะ ไปหาเบาสมบอก เอ๊ะ เคยเห็นเจ๊ที่ไหน
รู้ อ๋อ ที่ไปพักบ้านเฮียใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ จำได้แล้วค่ะ
ร้านเล้งรุ่งเรือง
ร้านเล้งรุ่งเรือง
ป๊าด หมานคัก
จ้า แล้วขอให้พ่อมันหมานเด้อจ้า ร่ำๆ รวยๆ กับธุรกิจของพ่อ เรียบร้อยค่ะ ร้านเล้งรุ่งเรือง
มาลงรถมากับหมานเลย พี่หมานแล้ว พี่หมานแล้ว <laughs> เบอร์ ทาแหม
มีจ้ามีจ้า
ให้น้องเซ็นให้หน่อย
แต่มา ลงรถมา
เบิ่งมีแต่เบิ่งบ่ได้มาเสือ เสียบูบูแม่ ไปซื้อใส่เนาะซื้อให้ไอ้คิวใส่เนี่ย
ทักไปทุกบ้านครับแล้วจะส่งให้ ทักไปและก็จะได้ใส่ได้ใส่ได้
ฮะ เด็กฟอร์จูเนอร์
เดี๋ยวนี้
เพิ่นมายืนจอบอยู่นี่แต่โดนแล้วจ้ะ เพราะ
ให้ผมหน่อยครับ
พี่แก้ม ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ เอา
เอารถมาจอดตรง
ขอถ่ายรูปหน่อยจ้า
ไว้ประมาณจอดตรง เวลาเขากล่าวมันจะอวยอวยหัวมาเลย จอด
เอาขอถ่ายรูปเนี่ย
เขาได้ใส่เสื้อแล้ว
ไปเสื้อยืดฐาน
แล้ววันนี้คนบ้านจะเป็นร้อยกว่าล้านนะ เพื่ออยากให้เปลี่ยนใจสิ่งนี้ ผมปิดเปลี่ยน
<laughs> เข้ามาเลยค่ะ
มันเป็นระบบ autopilot
คิดบ้านเลยเด้อเคสนี้เด้อ เป็นร้อยล้านเลยเคสนี้ลูกค้ามาดูไป
พ่อเอกกดรีโมทบังคับอยู่พี่
นี่ไงแม่ มาลูกมา
ถ่ายเลยจ้า
มาถ่ายให้เราเลย เราจะถ่ายกับน้อง
คนถือกระเป๋า คนถือกระเป๋าไว้ค่ะ <laughs> เอากระเป๋าไปพอไป
แม่แอมไปใส่
พี่แอมนั่งอยู่เทิงรถเดี๋ยวเราฮ้อน <laughs> เดี๋ยวเรารออยู่เทิงรถ
คือว่า ระบบเอารถไปเก่าที่ก่อนนะจะมา
โอ้ย ถุงเป็ดนี่เนาะ ถุงเป็ดมันจะสร้าง หน้าหยูใส่อยู่
มันเขียนให้เจ้า
เอาไปเลย
ยามันหน้าหยูใส่ฉัน
โอ้ย เหม็นทุเรียน
เดี๋ยวกินทุเรียนแล้ว
อยู่ใส่ล่ะบัดเนี่ย
ไก่ฟ้ากับตา
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้